สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพบกับ Nissan GTR R35 ในสเกล 1:64 บ้างนะครับ เป็นงานของ TSM Model ในรุ่นของ Mini GT ซึ่งทั้งสองคันนี้จะเป็นสีแบบ Metallic Interference หรือที่บ้านเราเรียกกันว่าสีเหลือบนะครับ โดยทั้งสองคันเนี่ยจะเป็นโมเดล GTR ที่ตกแต่งโดยสำนัก Libertywalk นะครับ ซึ่งเป็นสำนักแต่งที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่น แต่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับ โดยมีเจ้าของสำนักในตำนานคือคุณวาทารุคาโตะเป็นผู้ก่อตั้งนั่นเองครับ สำหรับ TSM Model เนี่ยจะมีแบรนด์ที่ผลิตรถเล็กนะครับ ก็จะเป็น Mini GT เป็นแบรนด์ของฮ่องกงที่ปัจจุบันก็พัฒนาความละเอียดและความสวยงามขึ้นมาได้ดีมากเลยครับ ตัวกล่องคันนี้ก็จะมีสีสันสวยงามนะครับ และก็มีขนาดใหญ่กว่ากล่องในรุ่นมาตรฐานทั่วไป ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นฮ่องกง Exclusive นะครับ มีรหัสของโมเดลอยู่บนกล่องเป็นเบอร์ 33 นะครับ โดยคันแรกที่เราจะมาชมกันนี้นะครับ ที่กล่องจะเขียนว่าเป็นสี Magic Blonde นะฮะ สำหรับผมเนี่ยมองแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีออกลักษณะเป็นเหลือบส้มทองกับม่วงชมพูนะครับ อย่างที่เห็นครับว่าก็พิเศษจริงๆฮะ มีเคสพลาสติกมาให้ด้วย เป็นลักษณะเหมือนเคส อะคริลิกเลโก้นะฮะ มันน่าจะเอามาต่อกันได้เป็นชั้นๆนะครับ ถ้าเรามีหลายๆคัน ตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าเป็นลักษณะแบบกล่องครอบ แต่รู้สึก Amazing อย่างเลยฮะ เพราะว่ามันเป็นลักษณะแบบเปิดเหมือนประตู มีบานพับแล้วค่อยดึงรถโมเดลออกมา ก็ถือว่าชอบนะครับ รู้สึกว่าสมกับคำที่ว่า Exclusive นิดนึง สำหรับรุ่นนี้นะครับ GTR เนี่ยก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังเนี่ยลักษณะเหมือนกับรถแข่ง Super GT ที่จะยกสูงขึ้นมาแล้วก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่ แต่ก็ว่ามันเท่ดีนะครับ แล้วก็โมเดลของ Mini GT เนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือมีกระจกมองข้างหรือว่าหูช้างมาให้ด้วยนะฮะ ก็คงต้องระวังมันจะหักกันนิดนึงเวลาจับออกมาดู ส่วนล้อเนี่ยก็อาจจะหมุนไม่ได้คล่องมาก เพราะว่าไม่ได้เป็นโมเดลที่เอาไว้ถ่ายเล่นของเด็กๆนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่เนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยเอามานั่งชมนั่งดูกันมากกว่า รายละเอียดที่สวยอีกจุดนึงก็คือจะเห็นแผงอินเตอร์คูลเลอร์อยู่ด้านหน้าด้วยนะฮะ ส่วนสีสันเนี่ยเนื่องจากเป็นสีเหลือบก็จะเล่นกับแสงสวยงามอยู่แล้วครับ พลิกไปพลิกมาก็จะเห็นเฉดสีที่เปลี่ยนกันไปเรื่อยๆ ท่อไอเสียคู่ด้านหลังก็มีการลงสีเหมือนเป็นสีไทเทเนียมหรือเอาเป็นสีน้ำเงินให้ด้วยนะฮะ และจุดเด่นของ Libertywalk อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเห็นโป่งล้อทั้ง4เนี่ยใหญ่ๆอวบๆนะครับ ครับ และตอนนี้ก็มาลองชมความสวยงามโดยรอบกัน ซึ่งจะเห็นสีสันที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามมุมมองแต่ละองศานะครับ ครับและคันที่ 2 นี้ก็จะเป็นโมเดลใน number 39 นะฮะ ที่กล่องเนี่ยจะเขียนว่าเป็นสี Magic Purple หรือว่าเราจะเรียกว่าอะไรดี ก็ถ้าแปลตรงตัวก็จะเป็นม่วงมหัศจรรย์นะครับ ใต้ท้องรถก็จะมีเขียนชื่อรุ่นนะฮะ Nissan GTR แล้วก็การ use under license ก็คือได้รับการผลิตภายใต้ลิขสิทธิ์นะครับ สำหรับคันนี้นะครับ จุดที่ต่างจากคันแรกชัดเจนเนี่ยก็จะเป็นที่สปอยเลอร์ด้านหลัง ซึ่งจะมีขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ คล้ายๆ ducktail นะฮะ ประกบติดอยู่ที่ฝาท้ายของตัวรถ และสีของคันนี้เวลาเล่นกับแสงก็สวยงามเหมือนกันครับ โดยผมมองว่ามันจะมีลักษณะเป็นสีม่วงนะฮะ โทนม่วงโทนน้ำเงิน และก็อาจจะมีเฉดแดงบ้างบางมุมนะครับ และในเนื้อสีเนี่ยก็ยังมีลักษณะเป็นเม็ดเมทัลลิกนะฮะทำให้ดูยิ่งแวววาวสวยงาม รวมถึงแผงอินเตอร์ที่ทำให้ดูดุดันนะฮะ ครับทีนี้มาลองดู ในแต่ละมุมนะครับว่าเวลาเล่นกับแสงเนี่ยจะมีสีสันสวยงามขนาดไหน และที่กระจกด้านหลังนะครับก็จะมีสติกเกอร์โลโก้ของ part ชิ้นส่วนที่นำมาใช้ตกแต่งนะฮะไม่ว่าจะเป็น HKS ยาง Toyota Army Tricks นะครับ Airex ที่เกี่ยวกับระบบรองรับแรงสั่นสะเทือน เช่นเคยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ